ในวันนี้จะขอมาเล่าถึงเรื่องราวของทูลกระหม่อมวังบางขุนพรหม ทูลกระหม่อมบริพัตร หรือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิต ที่ได้ถวายสัญญาต่อสมเด็จพระบรมชนกนาถของพระองค์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้าว่า จะไม่ขอดื่มเหล้าเป็นเด็ดขาด ในเรื่องนี้จะมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไร และมีความเกี่ยวข้องอะไรกับบ๋อย ที่เป็นโจรขโมยเหล้าในภายหลัง จะขอนำมาเล่าไว้ณที่นี้ เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ History is knowledge ช่อง Kana Lab Audio Book ช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์ ตอนที่มาคำสัญญาทูลกระหม่อมบริพัตรจะไม่ขอดื่มเหล้าเป็นเด็ดขาด และการจับบอยขโมยเหล้า เพื่อนๆอาจจะไม่เคยทราบว่า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงนั้นไม่โปรดในการเสวยน้ำจัณฑ์หรือเหล้าเป็นอันขาด ดังเรื่องเล่าที่ว่าเมื่อครั้งที่พระองค์ได้เสด็จประพาสยุโรปครั้งแรกในราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ผู้จัดการการรับเสด็จได้นำขวดวิสกี้มาตั้งถวายไว้ภายในห้องพระบรรทม เมื่อรัชกาลที่ห้าได้ทอดพระเนตรเห็นเข้าก็ทรงกริ้วด้วยพระองค์ท่านไม่ทรงโปรดที่จะเสวยเหล้า และยังมีพระราชดำรัสสั่งอีกว่าจัดการกันอย่างนี้ลูกๆของข้าจะติดเหล้าและกลายเป็นคนขี้เมากันหมด ซึ่งเรื่องที่รัชกาลที่ห้ากริ้วนี้เป็นที่ทราบกันดีภายในพระบรมมหาราชวัง ซึ่งสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิต ผู้เป็นพระราชโอรสในรัชกาลที่ห้า ถึงกับมีหนังสือลายพระหัตถ์ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสัญญาต่อพระพักตร์ของสมเด็จพระราชบิดาของพระองค์ว่า พระองค์จะไม่ขอดื่มเหล้าโดยเด็ดขาด ซึ่งในเรื่องนี้ทูลกระหม่อมบริพัตรก็ไม่ได้เสวยเหล้าเลย จนตลอดพระชนชีพของพระองค์ ดังคำมั่นสัญญาที่ได้เคยถวายไว้ และต่อมาเมื่อถึงรัชสมัยแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก ซึ่งเป็นสมเด็จพระบรมเชษฐาธิราชนั้น ทูลกระหม่อมบริพัตรไม่ต้องเข้าเฝ้าทุกวันเหมือนในรัชกาลที่ห้า แต่จะมีนัดประชุมเสนาบดีในช่วงตอนบ่ายสี่โมง เนื่องจากเวลาที่กระชั้นชิดขึ้น ทูลกระหม่อมบริพัตรจึงต้องเสด็จตรงจากกระทรวงทหารเรือไปประชุมรวดเดียว ทูลกระหม่อมบริพัตรตรัสว่าบางวันต้องคอยถึงย่ำค่ำถึงจะบอกเลิกประชุม ทั้งหิวและเหนื่อยมาก เพราะไม่มีโอกาสได้ส่งน้ำและเสวย จึงต้องเปลี่ยนเวลาเสวยพระกระยาหารใหม่ คือในเวลาตอนเช้าเสวยกาแฟ อาหารอย่างฝรั่ง ส่วนเครื่องกลางวันเชิญไปเสวยที่กระทรวงในเวลาเที่ยงหรือบ่ายโมง หลังจากนั้นเสด็จไปประชุมในเวลาบ่ายสี่โมง ซึ่งทรงปฏิบัติเช่นนี้อยู่ทุกวัน และนับตั้งแต่ทูลกระหม่อมบริพัตรได้ทรงเปลี่ยนมาเสวยกลางวันที่กระทรวงทหารเรือนั้น จึงได้เกิดเรื่องโจษจันอยู่เรื่องหนึ่ง เมื่อบ่อยประจำพระองค์ ผู้ทำหน้าที่คอยบริการจัดหาน้ำเสวย และรับแขกของพระองค์เป็นกิจวัตรเรื่อยมา บอยคนนี้ได้มาเบิกเหล้าวิสกี้จากพระยาประชุมพลขันธ์หรือขันศรียาภัยสำหรับนำไปถวายทูลกระหม่อมบริพัตรด้วยความที่ทูลกระหม่อมบริพัตรก็ไม่เสวยเหล้าดังที่ได้กล่าวมาแล้วเรื่องนี้จึงทำให้พระยาประชุมพลขันธ์เกิดความตกใจและเห็นเป็นประหลาดเพราะไม่เคยเห็นทูลกระหม่อมเสวยเหล้าหรือแม้แต่กระทั่งวิสกี้เหตุที่พระยาประชุมพลขันธ์ทราบเรื่องนี้ก็โดยท่านเคยอยู่ในวังบางขุนพรหมมาแต่เก่าก่อนจึงได้เกิดการไต่สวนขึ้นในความว่าเจ้าบ่อยคนนี้แอบเบิกเหล้ามานานแล้วและก็ไม่มีใครทราบว่าเบิกไปให้ใครหรือยักยอกเหล้าไปไว้ที่ไหน และสุดท้ายนี้จับบอยโจรขโมยเหล้าได้ด้วยคำมั่นสัญญาว่าจะไม่ขอดื่มเหล้าเป็นเด็ดขาดของทูลกระหม่อมวังบางขุนพรหมนี้นั่นเอง ถ้าคุณชอบเรื่องราวต่างๆทางประวัติศาสตร์อย่าลืมกด Subscribe Like Share กดกระดิ่งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปขอบคุณครับ